หิวน้ำมากแล้ว หิวน้ำจะตายแล้ว ไปหิวน้ำจะตายแล้ว ไปนั่นคลองน้ำไปเล่นน้ำไปลูกไป ไปที่เราไปเล่นน้ำไปคุณ ของเธอคุณไป ไปโดนสา ร้อนอยากเล่นน้ำ เล่นไป อย่าลงไปเลิกเด้อ อยากเล่นน้ำแห้ง เมื่อยแห้งบ่มีไผพามาเล่น เขาคาแต่ใส่ปุ๋ยยางกันอยู่ อย่าลงไปลึกนะลูกมานี่มา ว่ายน้ำไม่เป็นนะน่ะนะ ไหวพอยัง ร้อนมากเลย เหนื่อยด้วย บ่อยากขึ้นจากน้ำเลย พอแล้วบ่ พอแล้ว ไป